อุ้ยได้ยี่หลี
พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ปลาโดมันมายั่วยวน <laughs> เอาไปให้ยายให้ก็เสียมันมาแพร่พันธุ์ มันเอามาหน่อยๆเลยพี่น้อง นะเอาไปให้ยาย ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่หนองเตาเนาะพี่น้อง ด่างเอามากกะ เส้นเคิงพี่น้องแต่ว่าตรงกลางมัน เส้นหนึ่ง ไว้ให้ยกพวกปลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ กับขาสะดุ้ง5 ศอกพี่น้อง จะมีแนวตักมี ของมาใส่อุปกรณ์เนาะพี่น้องแล้วก็มีแนวตักมีของมาใส่ปลาให้เราพี่น้อง ทีมงานกำลังใส่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับน้องเตากับทีมงาน โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปใส่ซอยทีมงานนะครับถ้าเบื้องตอนยกเลยพี่น้อง เสียงดังจังหน่อยนะครับ น้ำคือไหลแห้งแท้ แต่ก็มานี่ปลาแก้วเด้เนาะ
มันสิขึ้นบ่ล่ะ
ก็สิได้เยอะละ ปลาป่าย
ปลาป่า แล้วก็ไม่อีกนะขี้ฝุ่นมันตี เออ ยังไม่อีกเลย ใส่พี่น้อง
เฮ้อ โอ้มีเลยบ่
โอ้นี่
เส้นหนึ่งปลาว่าเขาเงินแล้ววะ
อ๋อ นั่นเนี่ย นี่ เอา
เอา คือบ่มีว่ะ
โอ้ยฟังง่าย
ไปทางไหนบ่นี่
โอ้ย
พี่น้องยับขึ้นมาเทิงๆแบบนี้อุ้ยปลาดูหลายคักปลาดูน้อย ยับขึ้นมาเทิงๆเป็นไง
บ่มีคือกัน
ปลาดูคือหลายแท้ เป็นลูกปลาโดเนาะ ใหญ่กว่าปลาค่อน้อยอีก คันปลารุ่นนี้มีปลาอื่นมันก็ถูกกินเบิดแหล้ว น่าสิส่วนเอาเนาะหั้นเอาไปให้ยายแหม
ยายเราก็บ่กินปลาโดก็ได้
นั่นดินั่นดิมาอีกแล้วเดี๋ยวๆๆเดี๋ยวมา
โอ้ยไปเอาส่วนน้ำมัน
บ่ทันมัน มันมาแหม นั่นๆๆมันแล่นมาอยู่ดิ นั่นๆๆๆ
กวนเนาะ เป็นแต่เขาเอามึงอยู่นี่แหละ แล้วบ่หนีไปไสอยู่แม่
เออ ปลาโดพี่น้อง ใช่ล่ะใช่ล่ะเห็นบ่ มาอยู่เด้ว่าหั้นไปไสล่ะ อันนี้นั่นๆๆพี่น้องเบิ่งปลาโด เห็นบ่พี่น้อง
ใส่ดู
นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่
มันเป็นแต่เขาเอามันอยู่เดะล่ะเนาะ กวนว่าซั่น พู้นบ่ยอมไปไสเลย
มันมีหลายตัวเดะบ่ได้มีตัวเดียวเดะ ใช่ล่ะบุ เข้าบ่ <laughs> ถ้าตะเล่นนำปลาโดอยู่นี่ล่ะ
อืม พี่น้องปลาบ่มีจั่งใดล่ะ
มันมาอีกแล้วนี่
อืม ป้าไปยกหม้องอั่น น้ำท่อพู้นปะ
มองได้น้ำทอง
หม้องที่มันเป็นโจกโวกไงที่ว่าเราจะไปยกแต่ทีแรกเราบ่ได้ไปยกจักเที่ย
มองได้วะ
หม้องท่อทางพู้น
อุ้ยมาแล้วนั่น
เอ้า ตัวน้อยตัวย่อยแท้ โอ๊ยหลุดแล้ว
อุ้ยเบิ่งมันมันยังมายั่วยวน
บ่ทันมันดอก ไปเล่นนำมันเถาะ อุ้ยได้อีหลี
พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ปลาโดมันมายั่วยวน <laughs> เอาไปให้ยายให้ก็เสียมันมาแพร่พันธุ์ มันเอามาหน่อยๆเด้อพี่น้อง เอาไปให้ยาย
นั่นล่ะ
ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวมันจะมาแพร่พันธุ์เดี๋ยวมันจะมากินอันนั้น มันมากินปลาเล็กปลาน้อยเฮา
มันสิโดดออกจากของไหม
ก็เอาฟ้าสูบไว้ ส่วนเอามันได้อีหลีมันมายั่วยวนอะไรพี่น้อง
ได้บ่สูงกว่า
โอ้ยบอแม่ สิได้ปลาหยังล่ะมันบ่มีปลาเด้
บัว
ฮะ
โอ้บัวขึ้นอีกแล้วมันตาย
โอ้ยมันบ่ตายง่ายดอก โอ้ยแม่นหยังล่ะคือฟ้าวแท้
ยกปลาน้อยก็บ่มีปลาน้อยก็ได้
ทางใต้พุ่นเด้
มองใด
บ่มี
ทางใต้ไหม
ไปมาแล้ววังหันน่ะบ่ได้
กระดอกกระแดปลากระได
เป็นหยังคือว่ากระดอกกระแดก
มีอีกอยู่บ่
นี่หยังอยากได้อีก นี่คือเซลล์สอบปลาโดนะบ่ มันแยกย้ายกันไปแล้วมันหลายโพดแล้วปลาโดนะ ปลาแก้วมาเรื่อยๆเนาะ พี่น้องปลาแก้วได้อยู่ดิ ได้ปลาโดละตัวนึงเอา ไปให้ยาย กับปลาแก้วอีกมกนึงโอเค ปลาโดนี่เอาไปปิ้งให้ แมว นั่นๆๆตัวนึงไม่นั่นๆๆอยู่นี่ฮะ
ใช่
แต่มันสิเป็นเรื่องก้นขึ้นตัวนี้บ่มันเป็นหยัง ตัวนี้นี่เคี้ยๆมันก็มาดูตัวนี้นะ
ป้าไปหมองนั้นมันสิบ่เป็นวิดีโอ
มองเลยบ่ ไป
หม้องเขาเจ้าเป่งน้ำนั่นน่ะ
ไปเข้าไป มองเลยวะ
แล้วเราก็ไปยกหม้องมันเป็น จุกโลกเนาะ
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งแต่ว่าบ่ได้ค่อยได้เนาะ แต่ว่าได้ปลาโดแทนพี่น้อง พอได้ไปปิ้งกินแต่ว่ามันบ่เข้าอยู่พี่น้องมาทางน้องเต่าบ่ได้เลย ก็บ่ค่อยโดนแล้วพี่น้องคันโดนไรแบบว่ายามคันบ่ได้มันโดนแล้วพี่น้องสิว่าเนาะ ก็โอเคครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง คนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็บ่ค่อยได้ปานใดขอโทษขออภัยพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบายขอบคุณครับ น้องเต้าพี่น้อง